พีระมิดบนดาวอังคาร หลักฐานว่าดาวอังคารอาจเคยมีอารยธรรม หากวันหนึ่งคุณเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนแล้วจู่ๆก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าเราคือสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้จริงหรือ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ปริศนาอันน่าพิศวงที่อาจเขียนใหม่ทั้งหน้าประวัติศาสตร์ของระบบสุริยะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ยานอวกาศไวคิงหนึ่งของนาซาได้ถ่ายภาพพื้นผิวดาวอังคารไว้จำนวนมากหนึ่งในภาพที่ทำให้โลกทั้งใบต้องตะลึงคือภาพของสิ่งที่ดูเหมือนใบหน้าขนาดยักษ์ที่มองจ้องกลับมาจากพื้นผิวดาวอังคารมันถูกเรียกว่า Face on Mars ใกล้กับโครงสร้างคล้ายใบหน้านั้นยังมีสิ่งก่อสร้างอีกหลายชิ้นที่ดูไม่ธรรมชาติรวมถึงกลุ่มสิ่งปลูกสร้างรูปร่างสามเหลี่ยมที่ถูกเรียกว่าพีระมิดแห่งไซโดเนียคำถามที่ถูกตั้งขึ้นทั่วโลกคือธรรมชาติสร้างมันขึ้นมาเองหรือว่ามีใครบางคนเคยอาศัยอยู่ที่นั่นมาก่อน พีระมิดเหล่านี้ไม่ได้เรียงตัวแบบสุ่มพวกมันถูกจัดวางในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับพีระมิดแห่งกีซ่าในอียิปต์อย่างน่าประหลาดใจนักวิเคราะห์ภาพจากนาซาเชื่อว่ามีความสมมาตรที่ไม่ควรเกิดจากธรรมชาติ นักวิจัยบางคนกล่าวว่าพีระมิดเหล่านี้อาจสร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณที่เคยรุ่งเรืองบนดาวอังคารเมื่อหลายล้านปีก่อนบางภาพแสดงให้เห็นถึงพีระมิดทรงห้าเหลี่ยมสมมาตรทั้งห้าแกนซึ่งเป็นไปได้ยากมากในธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์สายหลักยังคงสงวนท่าทีโดยให้เหตุผลว่าภาพลวงตาจากแสงเงาหรือพาไรโดเลียทำให้เรามองเห็นรูปทรงที่คล้ายกับใบหน้าหรือพีระมิดทั้งที่มันอาจเป็นแค่ภูเขาหรือกองหินธรรมดา แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมหลายโครงสร้างถึงมีความสมมาตรพอดีและทำไมตำแหน่งของพีระมิดจึงสอดคล้องกับหลักเรขาคณิตแบบเดียวกับที่พบในอารยธรรมโบราณของโลก ทฤษฎี Ancient Astronaut เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเคยเดินทางมายังโลกในอดีตและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างอารยธรรมโบราณบางกลุ่มขยายความว่าอารยธรรมเหล่านี้อาจไม่ได้เริ่มต้นบนโลกแต่อาจเป็นผู้รอดชีวิตจากดาวอังคารที่ย้ายมาตั้งถิ่นฐานหลังดาวบ้านเกิดล่มสลาย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นักวิทยาศาสตร์พบอุกกาบาตชื่ออลันฮิล แปดสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในแอนตาร์กติกาซึ่งภายหลังถูกพิสูจน์ว่ามาจากดาวอังคารเมื่อศึกษาอย่างละเอียดพวกเขาพบว่าอุกกาบาตชิ้นนี้มีโครงสร้างคล้ายจุลินทรีย์อยู่ภายใน แม้จะยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดแต่มันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกเป็นในว่าสิ่งมีชีวิตอาจเคยมีอยู่บนดาวอังคารและถ้ามีสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วในอดีตก็ไม่ใช่เรื่องเกินเลยที่อาจเคยมีสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ภารกิจของยาน Curiosity และ Perseverance ได้ส่งภาพและข้อมูลที่ละเอียดขึ้นเรื่อยๆมีหลักฐานเรื่องน้ำใต้ดินและแม้แต่โครงสร้างหินที่ดูเหมือนจะถูกตัดมาอย่างมีรูปแบบ นาซากำลังเตรียมภารกิจนำตัวอย่างกลับมายังโลกภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อวิเคราะห์หาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตในอดีตโดยตรงคำถามที่ถูกถามมาตลอดหลายสิบปีอาจใกล้ได้คำตอบดาวอังคารเคยมีอารยธรรมหรือไม่ ไม่ว่าพีระมิดบนดาวอังคารจะเป็นสิ่งก่อสร้างของอารยธรรมโบราณจริงหรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่ธรรมชาติเสกสรรขึ้นมันก็ได้จุดประกายคำถามครั้งใหญ่ที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเกี่ยวกับจักรวาล และในความเงียบของท้องฟ้าสีแดงแห่งนั้นบางที่คำตอบอาจกำลังรอเราอยู่แค่เรายังไม่พร้อมจะเข้าใจมันเท่านั้นเอง